โอ้นี่ยังไม่ตัดเลยเลือดซึมแล้วค่ะแม่
ก็นั่นน่ะมันเป็นแผลด้วยไง
เป็นแผลนานแล้วเหรอคะ
เอาวางครับผมเอาวางครับ
นิดนึงนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะแม่ แม่ออกจากอัมพวากี่โมงคะ
อ๋อออกจาก เนี่ยบ้านว่านนะคะ
อ๋อไม่ได้อยู่แถวตลาดใช่ไหมคะ
ออกมาจากสกลนะคะ
อ๋อ
โอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
ออกยังออกยัง โอเค
เดี๋ยวก็มีคลิปวิดีโอของตัวเองครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็มีคลิปวิดีโอของตัวเอง
ยินดีมากๆเลยค่ะ คุ้มค่ากับมาจากอัมพวาอยู่นะคะ
ค่ะ
แม่ดูจ้าแม่จ๋า
เริ่มพอแล้วครับ
ไหนดูสิ
อืม
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ นี่นี่นี่มันแทง
อ๋อยูทูบก็มีคลิปนะครับ
คุณแม่
ครับ
นี่ตรงนี้
ค่ะ
ดูยูทูบเข้าไปดู YouTube ก็ได้ครับว่า YouTube ลงทุกวันครับ
แม่เอากลับบ้านด้วยไหมคะ
YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลยครับ
ไม่เอาอะ
<laughs> ถ้าแม่อยากได้กลับบ้านอิงจะเอากลับบ้านให้
ไม่เอาค่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไร
<laughs> เอาไปให้ลูกดูว่าเนี่ย
ในเพจ YouTube ก็ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยครับ
อันนี้เป็น first aid ของอเมริกาค่ะ
ชื่อเดียวกันเลยโลโก้สามเหลี่ยมลองพิมพ์ดูก็ได้ครับ
ลดปวดลดบวมด้วย
อ๋อคือกลับบ้านไม่ต้องใส่ยาแล้ว
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องใส่ยา เดี๋ยวอิงใส่ให้จากที่ร้านเลย มันจะจบจากที่ร้านเราดูแลให้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมแช่รอครับ
พอดีมาถึงก็พอดีแม่เสร็จพอดี
ใช่ค่ะ ไปทานอะไรกันมาคะเมื่อกี้
ทานอาหารถนน
เขาก็น่าจะอยู่ใกล้
อ๋อเดี๋ยว อยู่ที่การตัดเล็บที่ของดีครับเดี๋ยว
โล่งเลย
ๆโล่งแล้ว ดีใจด้วยจังเลยค่ะแม่ อันนี้หนูจับแม่ไม่เจ็บแล้วเนาะ
จะสอน
อันนี้มันจะเย็นๆหน่อยนึงนะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลย
แม่อยากดูใช่ไหมมาเดี๋ยวหนูเช็ดให้ นี่ค่ะ
อืมเป็นอย่างนี้
แม่จับได้เลยจ้า
อืม ก็ว่าแล้วมันต้องแฉลบเข้าไปไง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องปิดคลิปกันก่อน เพราะเดี๋ยวคุณแม่หนูมีงานต่อเยอะเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ